สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ สำหรับวันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับโครงการถนนสายวัฒนธรรม ข้าวก้นบาตรพัฒนาคนพัฒนาชาติของตำบลเค็งใหญ่นะครับ ณ วัดบ้านหัวดง ตำบลเค็งใหญ่ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอหัวตะพานนะครับ นายพรเทพ เพชรน้อย ประธานในพิธี และก็สำนักพุทธศาสนาของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มาดำเนินการเชิญชวนพี่น้องนะครับ ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อจะนำไปช่วยเหลือบุคคลที่ด้อยโอกาส ผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่อำเภอหัวตะพาน ในพื้นที่ตำบลเค็งใหญ่นะครับ รวมทั้งอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็มีการขอบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง น้ำดื่ม ปลากระป๋องอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ จากรายหมู่บ้านนะครับ เพื่อจะเอาไปช่วยเหลือซับน้ำตาพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมจากพายุโนรูนะครับ ซึ่งชาวอำเภอหัวตะพานก็ยินดีที่จะ
Paccattaṃ veditabbo
นะครับ รายละเอียดที่วัดบ้านหัวดงครับ
viññūhīti.
ทางในส่วนของท่านคุณพ่อคุณแม่นะครับ ทุกท่านนะครับ ตั้งแถวนะครับ รอบนะครับ จากทางในส่วนของประตูด้านทิศตะวันออกนะครับ วนรอบศาลานะครับ ศาลาการเปรียญนะครับ แล้วก็วนอ้อมไปในส่วนของพระอุโบสถนะครับ พระอุโบสถนะครับ
สวัสดีครับ
ถอนก็ได้ ถอนได้ครับ ถอนได้ ทางผู้ใหญ่นะครับ
ข้าวสารอาหารแห้งครับ เพื่อไปช่วยน้ำท่วมพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีครับ สิ่งที่บิณฑบาตได้สำหรับวันนี้ครับ
ครับช่วงนี้ก็เรียนเชิญในส่วนของผู้นำนะครับในพื้นที่ตำบลเชียงใหญ่นะครับท่านผู้ใหญ่บ้าน
เยอะแยะมากมายครับ
นะครับทุกหมู่บ้านนะครับทุกหมู่บ้าน
ข้าวสารอาหารแห้งมาม่าปลากระป๋อง
นะครับมา หนึ่งกิจกรรมนะครับเป็นตัวแทนในการรับมอบนะครับ
ปลาน้ำตาล
ถุงยางชีพนะครับช่วยเหลือ
คณะกรรมการกำลังแยกแยะอยู่ครับขนม
ผู้ที่เดือดร้อนยากไร้ในเขตพื้นที่ตำบลเชียงใหญ่ นะครับจำนวน50รายนะครับจำนวน 50 ราย
ทยอยมาเรื่อยๆครับ
นะครับ
แยกคัดแยกคัดแยก ข้าวสารเหนียวข้าวสารยาวอย่าจะไปสวมกันเหรอ <laughs> ไรหน้าส่วนผสมโมเมนหน้าคาเด้ โอ้มากมายครับพี่น้อง ที่ก็อีกเยอะแยะครับ ข้าวสาร
เรียนเชิญผู้นำทุกท่านนะครับ
จะเป็นชุดไปแล้ว
เรียนเชิญผู้นำนะครับทุกท่าน ทุกท่านคง ขออนุญาตทำพื้นที่ก่อนเลยก็ได้นะครับ ทำพิธีมอบในส่วนของ ข้าวสาร ให้จากการ ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในวันนี้นะครับให้กับผู้ยากไร้ในเขตพื้นที่ตำบลเชียงใหญ่ 50 รายนะครับ50ราย
ก้อย ก้อยโจมบอกเอา
นะครับก็คงให้ตัวแทนนะครับที่ได้รับมอบนะครับได้นำแจกจ่ายกับพี่น้องที่เดือดร้อนนะครับส่วนหนึ่งก็เป็น ผู้ป่วยติดเตียงในเขตพื้นที่ตำบลเชียงใหญ่นะครับ
แยกส่วนแล้วแยกส่วนแล้ว <laughs> แยกส่วนแล้ว ข้าวสาร มาม่า แยกส่วนแล้วครับ มาม่าขนม
ว่าสีเขานะจะลงกันเป็นนี่เลย เขาเจ้าข้าวเหนียว
แม่น เป็นไร่นาสวนผสมหมดเลย เบิ่งออกอยู่ดอก ข้าวเจ้ามันสิใสๆ เห็นบ่
จ้ะ หัวหน้าได้ของเบิดอายุแล้วบ่
หยัง
เอาแนวเบิดอายุให้หัวหน้านำแหน่
แบบใดเขาเบิดอายุ
มันมีคือกันนั่น มันมีคือกันหัวหน้าแบบ
โอ้
มันจะเป็นถังขยะเป็นหยังสินะ
จนเป็นมอดเป็นปวกเลยแม่นบ่ ปลากระป๋อง เกลือ
คณะสงฆ์มันบ่ความเพิ่ม
คณะสงฆ์อำเภอหัวตะพาน